โอเค สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PERT's Lab Channel นะ ก็ขณะนี้ตอนนี้ช่องมีทำ openchat เนาะ เพิ่งเปิดห้องใหม่ๆเลย แล้วก็มีทำ Facebook เป็นเพจด้วยนะ ก็เข้ามาติดตามกันได้เลยนะครับ openchat กับ Facebook ลิงก์อยู่ใน description นะ ก็สามารถเข้าไปกดจอยกดติดตามกันได้เลยนะ เข้ามาคุยในห้อง openchat กันเยอะๆนะครับ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรก็มาคุยกันได้เลยนะ ผมจะอยู่ตอบค่อนข้างจะตลอดเวลาเนาะ แล้วก็โอเค ก็เชิญติดตามคอนเทนต์ได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันในห้อง Open Chat นะสวัสดีครับ
เออสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PERT's Lab Channel นะ วันนี้มาอยู่กันในตู้ปีใหม่เหลืออีกแค่สามวัน แล้ววันที่ลงคลิปน่าจะวันสุดท้ายที่ตู้มันจะอยู่หรืออีกสองวันที่ตู้มันจะไปละมั้ง แถวๆนั้น แต่ก็จะมากดนะครับว่าผมจะได้อะไร และตัวที่ผมเลือกก็คือฟีนิกซ์น้ำนะฮะ โอ้ยจริงๆผมก็ยังขาดมังกรไฟ แต่ว่ามังกรน้ำก็ไม่ได้เล่น เปล่าวะ มังกรลมก็เฉยๆ เออ คงไม่กดมังกรไฟ คือไม่รู้กดมาทำไมด้วย ยังไม่มีแฮะ อืม อ๋อ ไม่กดไม่ อืม เดี๋ยวพลาด เอ้า Attack Down Key Less ก็ดูเป็นสาย พี วี พี เนาะ ไม่ใช่สาย พี วี อี Increase Skill Cooldown สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ อ๋อ มี ไอ้อะไรนะ ภาษาไทยคืออะไรวะ ลืมละ กำลาบ เออ กำลาบ Decrease มานะ ดูเป็นสาย ซี ซี เล่นใน พี วี พี เป็นหลัก อืม แต่ก็ยังไม่เห็นมีใครเล่น โอ้ ใช้มานาตั้งห้า แต่เอฟเฟกต์มันให้เยอะแหละ แต่ว่าใช้มานาห้ามันออกจะเยอะไปหน่อยนึงนะ เอ่อ โจมตีเป็น area แปลว่าทุกตัวจะโดน cooldown ขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อืม ถ้าเกิดโดน summoner ลด mana ด้วย The damage of the attack proportion to the difference between อ่าฮะ ก็คือ damage แรงขึ้นลงตามความต่างของ attack If attack is higher than the target อ๋อ ต้องเป็นเยอะกว่าเท่าไหร่ด้วยนะ ตอนแรกคิดอยู่ เอ๊ะ ความต่าง งั้นเราเล่นสายถึกไหม แล้วเราเล่น attack แบบ attack สี่พัน attack สามพัน อย่างงี้ มันก็จะแรงเลยปะเออ แต่ว่าเขาบอกว่ามันต้องแบบ attack เยอะกว่าเนาะ อืม คือเพิ่มคีเลสต่อต้านต้านทานคีแค่ตอนใช้ skill คือดูแล้วไม่ดีอ่ะ เออ ไม่เอาแหละ มามา ไม่ ไม่ต้องโลเล ผมจะมากดฟีนิกซ์น้ำนะ เหตุผลที่ เหตุผลที่ผมกดฟีนิกซ์น้ำนะครับ เพราะว่า ฟีนิกซ์ไฟคือตัวที่ผมใช้ประจำใน พี วี อี แล้วก็ใช้บ้างใน พี วี พี กับ RTA ส่วน Guild War ใช้ประจำ แปลว่าผมใช้ฟีนิกซ์ไฟบ่อยเนาะ ส่วนฟีนิกซ์ลมผมก็ใช้บ่อยเหมือนกัน ใช้ใน Guild War ประจำครับ แล้วก็ พี วี พี ก็ใช้บ้างอะไรอย่างงี้เนาะ เออ แต่เราขาดฟีนิกซ์น้ำถูกไหม ซึ่งฟีนิกซ์น้ำเราไม่ได้ใช้ ผมไม่เคยคิดจะใช้ฟีนิกซ์น้ำเลยจนกระทั่ง มีได้ยินมาว่าถ้าเกิดเราได้ครบสามธาตุไฟน้ำลม มันจะมี stat เพิ่ม ซึ่งถ้าเกิดผมไม่มีฟีนิกซ์น้ำฟีนิกซ์ลมกับฟีนิกซ์ไฟผมก็จะไม่ได้ stat โบนัส ซึ่งไม่รู้ว่าเยอะหรือน้อย เออ แต่ว่าโอเค งั้นเราใช้ทั้งสองธาตุแล้วไง อ่า เราก็กดน้ำให้มันจบๆไป ก็จะมากดฟีนิกซ์น้ำ ทีเนี้ยพอจะกดฟีนิกซ์น้ำก็ได้ข่าวมาว่า อ๋อ น้องได้ใช้ในบาง content ของ พี วี อี ด้วย เออ ซึ่งเดี๋ยวผมต้องขอกดแล้วไป test ดูก่อนว่ามันใช้ได้จริงไหม ถ้าใช้ได้จริง จะมีทำคลิปแชร์เกี่ยวกับน้องฟีนิกซ์น้ำให้ดูอย่างแน่นอน แล้วผมคงกดแค่ อเวเก้านะ เพราะไม่อยากสิ้นเปลือง ดูจาก content แล้วก็ไม่น่าจะต้องดุเดือดขนาดแบบต้องกดเยอะอะ เออ ก็คงกดแค่อเวกเก้านะจ๊ะ แล้วก็อีกตัวนี้ที่จะกดวันนี้ก็คือแฟรี่ลมนะฮะ เพราะว่าหลังจากใช้แฟรี่น้ำแล้ว ประทับใจมากน้องใส่ artifact บวกสิบห้าแม่งโคตรดี ดีแบบดีมากๆนะ เออ ส่วนแฟรี่ไฟยังไม่ได้เล่นครับ ยัง ยังไม่ได้ปั้นด้วยกดตัวมายังปั้นไม่สั่น ยังปั้นเบื่อยังปั้นไม่ทัน เออ แต่ว่าดูจากความสามารถแล้วก็ไม่ต่างจากวาวาไฟก็คือได้ใช้ในการกันบ้าน ก็เลยเข้า concept เดิมครับ ขาดแค่แฟรี่ลม ซึ่งถ้าเล่นสองธาตุแล้วแล้วเราผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดมีสามธาตุมัน buff ถึงแสงมืดไหมนะ เพราะแสงมืดผมมีแสงเล่นแน่ๆแล้วไง ผมก็เลยว่าเอองั้นเดี๋ยวจะกดมาก่อน แล้วก็เป็นตัวที่มีกำลาบ ซึ่ง ไอ ดี ผมกำลาบมีตัวเดียว ก็คือพัดไฟ เพราะมังกรไฟผมไม่กด ผมก็เลยจะมากดแฟรี่แฟรี่ลมแทน เออ ตามนั้น ซึ่ง skill น้องก็ดูไม่ได้แย่นะ แต่ว่า อ่ากดกดมาก่อนแล้วกัน ค่อยว่ากันนะ มาฟีนิกซ์ก่อนเลย ฟีนิกซ์น้ำนะครับ ตอนนี้ตู้ปีใหม่ใครยังไม่ได้กดก็อย่าลืมมากดกันนะครับ ตู้กำลังจะออกแล้ว ฟีนิกซ์ไฟตัวที่ควรมีนะ ฟีนิกซ์ไฟ พาราไฟ นะจ๊ะ อ่า ดีเคนั้นยังพอเล่นได้อยู่นะ ไม่ถึงกับแย่มาก นกแก้วน้ำดีครับ ลิงน้ำดีใน พี วี พี ครับ เออ อย่าลืมมากดกันตัวดีๆเนี่ย ใครที่พลาดจินไฟจินน้ำก็กดกดไว้ก็ดีนะครับ แพนด้าลมนี่โคโตโคตรดี เป็นตำแหน่งที่หาตัวแทนยาก เป็นหนึ่งในตัวที่หาแทนยากเลยนะ แล้วก็แล้วก็ไนท์ลมก็เป็นตัวที่หาตัวแทนยากเหมือนกันนะครับ ส่วนแก๊งธนูน้ำ ธนูแถวหลังนะ ธนูเวทน้ำดีที่สุดนะครับ ลองลงมาผมมองว่าน้ำไฟกับลมก็พอๆกันนั่นแหละ แต่น้ำดีสุด เออ อืม ไม่น่ามีอะไรแล้ว ไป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 ฟีนิกซ์น้ำลุย มาตั้งแต่ครั้งแรกเลยปะจบคลิปปิด bye ไม่มา <laughs> อุ้ย แฟรี่นะ ทำไมไม่ใช่แบบแฟรี่ห้าดาวป้าผ่าไหมไม่ผ่าวะผ่าหน่อยเด้อผ่าหน่อยผ่าหน่อย เร็วปิดงานเร็วไม่ต้องไม่ต้องเยอะ ครบสองร้อยโลไม่มีอะไรด้วย เออ คือตู้เนี่ยมันไม่มีการันตีให้นะ ถ้าเกลือสองร้อยโลก็คือเกลือสองร้อยโลนะ เผื่อใครยังไม่รู้ แต่ถ้าฟ้าผ่าก็คือชัวร์เลยนะว่าได้ตัวที่ต้องการแน่นอน ไม่มาอีก ยัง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  เออ
Extreme cold is fiercer than flame.
อ่า สวย สวย ไม่ลึก ไม่ลึก น้องไม่ลึก ทำไมห้ามกดแล้วอ่ะ อ่ะ มันให้ตัวเดียวเหรอ เอ๊ะ เอามันให้ตัวเดียวเหรอ อ๋อ valid only once and only get and only when five star อ๋อ ตัวรอบเดียว เปลี่ยน เปลี่ยนอีกได้ไหม ไม่ได้แล้ว โอ้ มันให้ทีเดียวตัวเดียวเลย โอ้ย ไอ้รอบ รอบก่อนยังให้ดีกว่านี้อ่ะ รอบก่อนคือได้แล้วก็ยังได้อีกไง นี่คือแบบ ทีเดียวหายเลยเว้ย สงสัยรอบก่อนแจกดีไป คือแบบ เอา เอาสักคนเล่นทีหลังตามทันอ่ะ เพราะว่าเรากดตัวอื่นต่อได้เลยไง อ่ะ ตัวเดียว ไม่เป็นไรก็ตามแผนเนาะ ตามแผนอยู่ละ มา แฟรี่ลมดีกว่า แฟรี่ลมเอา สองร้อยโล ผมให้แค่สองร้อยโลจะมากี่ตัวก็มา เดี๋ยวที่เหลือจะไปเก็บไปใส่ราชาแฟรี่ละ โอ้สี่ดาวมาเต็มเลย โอลาเคิลน้ำครับ หลุดเลนแล้วหนึ่ง หลุดเลนแล้วหนึ่ง ไม่มา ได้ออน้ำมา ทำไมไม่ใช่แฟรี่ แต่ออน้ำก็โอเคนะ พยายามก็ปั้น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 มาอยู่ ปั้นแบบ slowly slow life คือผมแบบปั้นหลายตัวนะ แต่ไม่แน่นสักตัว ยิ่งได้แสงมืดมานี่แบบ ปิดผมพับโปรเจกต์ออดาโปรเจกต์อะไรไปหลายตัวมาก ได้แบบตัวแจกน้ำมืดเบิ่มๆมาจากช่วงปีใหม่ มา มันต้องมาแล้ว มันต้องมาแล้ว กี่สายวะ ไม่ได้ดู ขอประโยคขึ้นมาเลย
I'll always be with you, wherever you are.
ใช่ปะ ใช่ ดิเอ อ อย่างน้อยตอนนี้สองร้อยโลก็อเวกสิบเอ็ดแล้วป่ะ แถมอีกตัว ไม่แถม หนึ่งร้อยสี่สิบโลมาครับ หนึ่งร้อยห้าสิบโลครับ หนึ่งร้อยหกสิบโลครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบครับ หนึ่งร้อยแปดสิบครับผม หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบครับผม โลสุดท้ายครับ โลสุดท้าย ทำเป็นตลาดปลาญี่ปุ่นไหม พูดกันโคตรเร็วเลย ฟังไงทันวะ เกลือครับ สรุปได้สองตัวนะ ไม่แย่ไม่แย่ คุ้มเลย อุ้ย ไม่ได้จะกด ไม่ได้จะกด เออ แล้วก็ อันนี้นะ Free restore ได้ถึงเมื่อไหร่วะ อีกสามวัน ก็เดี๋ยวคงรีเราอัพใหม่เนาะ คือผมส่วนตัวผมนะ ผมจะรีเราอัพใหม่ คือผมว่าดราก้อนในน้ำยังไม่ได้แบบแย่ขนาดว่าใช้เลิกใช้อะมันยังดีอยู่เนี่ย ยังไงมันก็ยังตีทะลุ ตีทะลุ buff อยู่ แล้วก็ใช้แค่สาม mana อยู่ เออ มันสแปมได้แล้วมันไม่ได้เบาขนาดนั้น มันยังแรงอยู่ถึงจะไม่มี Dragon Dragon Soul เนาะ แต่ถ้ามี Dragon Soul ก็คือโคตรแรง เออ ซึ่งพอใช้โคตรโคตรแรงได้หนึ่งทีมันก็หายไปก็ช่างมัน ก็แต่ก็ยังเล่นได้อยู่นะ ก็คงเก็บไว้ มาดู fairy น้ำของเราดีกว่า อยู่ไหนวะ ไม่ใช่ fairy น้ำ phoenix น้ำ มา น้องก็ได้แค่ awake เก้าเนาะ ขอ skin น้องได้ไหม คือ awake กับไม่ awake ต่างกันยังไงวะ <laughs> เออ awake กับไม่ awake ต่างกันยังไงครับ ผม ผมมองไม่ออก เออ เออ ให้รู้เลยว่าปั้นนะ แต่เดี๋ยวจะได้มา review ตอนไหน ค่อยว่ากัน น่าจะอีกสักพักใหญ่ๆเลย เออ เนื่องจากกิจกรรมช่วงนี้นะฮะ แจกให้กู farm ซะหน่อยแน่นเชียร์เลนบงเรนโบเนี่ย ก็มีอัพสบายๆเลยนะ เอาแต่ตัวนี้ อืม จะได้ใช้เหรอวะ คิดแป๊บ ไม่อ่ะ ผมว่าผมเอาเศษให้ ให้ทาสอื่นกินดีกว่าไหม <laughs> เออ เอาเวก้าไปนะหนู อ่ะ พอ เดี๋ยวเอาเศษให้ตัวอื่นกินน่าจะดีกว่า แล้วก็คงไม่ปลดอัพไว้เล่นๆ มันไม่ ถ้าได้ใช้เดี๋ยวค่อยมาว่ากันแล้วกันนะ skill มันก็มีกำลาบอะแต่ยังไม่มีปัญหาเรื่องกำลาบเนาะ ไว้ถ้ามีปัญหาเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกัน โอเค คลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมกันในวันนี้ แล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้ยอด sub ขึ้นมา เก้าร้อย กว่าแล้วนะ ยังไงคิดว่าน่าจะทันในปีนี้แหละ พัน sub ทะลุแน่นอนแล้ว แต่จะทันวันเกิดผมปะเออ วันเกิดผมปลายเดือนมกรานะ จะได้เป็นของขวัญวันเกิดนะฮะ หนึ่งพัน sub หนึ่งพัน sub เพียงสาธุ ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ